ข้าแต่องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าค่ะ การประพฤติชั่ว กระทำชั่วนั้นเป็นสิ่งที่ลูกเข้าใจแล้ว ว่าอย่าทำว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีทำแล้วจิตใจจะตกต่ำ แต่บางครั้งการทำความดี ก็จะต้องมีเหตุ มีขอบเขตในการทำเหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดเกินขอบเขตของการทำความดีนั้น เช่นมีเมตตาแต่ไม่มีอุเบกขา หรืออุเบกขานั้น จะวางเฉยเกินไปหรือไม่ เป็นสิ่งที่ลูกยังไม่เข้าใจ เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน เป็นสิ่งที่ลูกนั้น ยังไม่สามารถเข้าถึงและสัมผัสได้ ขอองค์บรมบิดา ช่วยเมตตา สอนสั่งธรรมนี้แก่ลูกด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ การทำความดี มีหลายอย่าง การทำความดี มีหลายขั้นตอน การทำดี มีหลายระดับ ถ้าเราทำดี เป็นลำดับลำดับไป ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะเป็นไปตามขั้นตอนของมัน พระยาธรรมเอ๋ย การที่เราทำความดี ก็เหมือนการเดินทาง ถ้าเราไปในทางใดทางหนึ่ง และเส้นทางเส้นนั้น ก็มีไว้อยู่แล้ว เราก็แค่เดินตามไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วเราจะเข้าใจเมื่อไปถึง ในจุดตรงนั้นจุดตรงนี้จุดตรงนู้นเอง โดยปริยาย ขอเพียงแค่เรา อย่าเปลี่ยนเส้นทางการเดิน เราเลือกทำดี เราก็จงทำดีคิดดีพูดดี ทำไปเรื่อยๆอย่าเปลี่ยนทิศทาง เราเลือกทางนี้ที่จะเดิน และเราก็เดินด้วยการประพฤติปฏิบัติ เดินด้วยการกระทำไปเรื่อยๆ บุคคลที่เดินไปถึงในที่นั้น ก็จะมองเห็นในที่นั้นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นเช่นไร ฉะนั้นลูกเอ๋ย การทำความดีมีลำดับของมัน มีเงื่อนไขต่างๆที่ซ่อนเร้นลึกลับ ซับซ้อน แต่ถ้าลูกเดินไปจนถึงในจุดต่างๆลูกก็จะเข้าใจ และลูกนั้น ก็เข้าใจแล้วด้วยในส่วนหนึ่ง ซึ่งอาจจะทำให้ลูก ต้องตรึกตรอง ว่าเป็นอย่างไร แต่ก็ใช่ว่าตรึกตรองแล้วจะไม่เข้าใจนี่ลูก ตรึกตรองแล้ว ก็เข้าใจ แปลว่าลูกนั้น ก็เข้าใจได้มากแล้ว การทำความดี ก็ต้องทำให้ถึงที่สุด สุดแล้วก็ต้องเรียนรู้ ว่าสุดเป็นยังไง การที่เดินทางตรึงเกินไป ย่อมไปไม่ถึง มีเมตตาต้องมีอุเบกขา ทำดีแล้ว ก็ต้องมีการวางเฉยในการทำดีด้วย ทำสิ่งใดก็ตาม หากไม่มีเชื้อของความรักโลภโกรธหลง ไม่มีเชื้อกิเลสตัณหาปนเปื้อน นั่นย่อมไม่ผิดอะไร เพราะเป็นสิ่งที่สักแต่ว่าทำรู้เหตุรู้ผลในการทำจึงไม่ผิดไม่พลาดอะไร ลูกเอ๋ย การทำความดี ที่จะถึงซึ่งความเป็นพุทธะ ที่จะสามารถ ช่วยเหลือผู้คนให้ปลอดภัยจากภัยในวัฏสงสาร ช่วยเหลือดวงจิตต่างๆได้อย่างแท้จริง ต้องเป็นความดีที่เข้มแข็ง เด็ดขาด มีขอบเขต ต้องเป็นความดี ที่มีพลังอย่างแท้จริง อย่าใจอ่อนกับมาร อย่าสงสารเกินไป อย่าทำตนไม่มีขอบเขต เพราะมันจะทำให้ตนติดอยู่แค่กับดักตรงนั้น จะทำให้ติดอยู่แค่สงสาร ลูกเอ๋ย การเมตตาต้องมีขอบเขต สงสารก็ต้องมีขอบเขต ลูกเอ๋ย มัวแต่ใจอ่อนสงสารกิเลส สงสารเชื้อตัณหา สงสารพยามาร ก็เลยมัวแต่คลุกอยู่กับมัน เลยไม่กล้าข้ามพ้นมันไปสักที พยามารมานอนดิ้นอยู่ทั้งหน้า ดิ้นรนทุรนทุราย เธออย่าไปเลย ถ้าเธอไป ฉันจะขาดใจตายอยู่ตรงนี้ ทีนี้ก็เลยสงสารพยามาร ก็เลยไม่ไปไหนเลย ก็เลยนั่งเฝ้าอยู่กับพยามารอยู่ตรงนั้นแหละไม่ไปไหน ทีนี้พอไม่ไปไหนก็เลยไม่พบกับความหลุดพ้น ลูกเอ๋ย มีความเมตตาสงสาร ก็ต้องมี ปัญญาให้อยู่เหนือมันด้วย ความสงสารแห่งพุทธะนั้น คือความสงสาร ที่มีสติปัญญาพร้อมด้วย ไม่ใช่สงสารโดยไม่ลืมหูลืมตา สงสารไปอย่างหลับหูหลับตาสงสารอย่างนั้นก็ไม่ใช่ ลูกเอ๋ย บุคคลผู้หนึ่งที่จะข้ามพ้นวัฏสงสารได้นั้น บุคคลผู้นั้นต้องมีคุณงามความดีที่แข็งแรง ต้องเป็นความดีที่มีพลังอย่างแท้จริง ต้องสามารถยกตนให้อยู่เหนือพลัง ของเชื้อทั้งปวง สงสารก็อย่าสงสารแบบมีเชื้อ เมตตาก็อย่าเมตตาแบบมีเชื้อ มันเป็นความสงสารที่ละเอียดอ่อน เป็นความเมตตาที่ละเอียดอ่อน ซึ่งไม่สามารถหลอกโลก ที่จะมีใคร ที่จะเข้าใจ บุคคลธรรมดาไม่เข้าใจหรอกลูก นอกจากคนที่ถึงซึ่งในจุดตรงนั้นแล้ว นอกจากบุคคลที่เดินไปถึงจุดนั้นแล้ว แต่ลูกเอ๋ย เราจะเป็นผู้รู้ เราจะเป็นผู้ตื่น เราจะเป็นผู้แจ้ง เราจะเป็นผู้นำทางบุคคลผู้อื่น ฉะนั้นเราต้องกล้า กล้าที่จะเดินข้ามไป เพื่อชี้บอกทางแก่บุคคลผู้อื่น ถ้าเรื่องแค่นี้ ไม่กล้าข้ามพ้นไปให้ได้ เธอจะเป็นผู้นำแก่บุคคลผู้อื่นได้อย่างไรเรา เธอจะนำพาเขาข้ามพ้นวัฏสงสารได้อย่างไรเรา ความดีที่อ่อนแอ ข้ามพ้นทะเลทุกข์ไม่ได้หรอกลูก ต้องเป็นความดีที่เข้มแข็ง พร้อมด้วยสติและปัญญา เมตตาที่มีพลัง ของปัญญาอยู่ในนั้น เมตตาที่สว่างเจิดจ้าไม่มีเชื้อกิเลสตัณหาปนเปื้อน จึงจะเป็นความเมตตาที่ไม่ปนเปื้อนด้วยความทุกข์ ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงตั้งมั่นความดีของตน ให้ดี พิจารณาให้รอบคอบในการกระทำทุกอย่าง เมื่อได้คำตอบแล้วจงกล้าที่จะเดินไป อย่าใจอ่อน เพราะพยามารนั้นจะมาทุกทาง พยามารนั้นจะทดสอบทุกรูปแบบ พยามารนั้นจะวิงวอนอ้อนวอนขอ ให้ลูกนี้ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตามใจเขา อย่าไปสนใจเขาลูกเอ๋ย จงเดินต่อไปเถิด แล้วลูกจึงจะพบกับชัยชนะ จึงจะสามารถชี้แนะชี้นำและนำพาผู้อื่นได้ จงประพฤติเช่นนี้กระทำเช่นนี้เถิด
สาธุ สาธุ สาธุ